พระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่ หม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ ดิศกุล หม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ ดิศกุล เป็นทหารเรือและนักการเมืองชาวไทย อดีตสมุหราชองครักษ์ และอดีตสมาชิกวุฒิสภา อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ อดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ อดีตราชองครักษ์เวร อดีตผู้บัญชาการกรมนาวิกโยธิน พลเรือเอกหม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ ดิศกุล ประสูติเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่วังวรดิศ เป็นโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ประสูติแต่หม่อมมอบ ดิศกุล พระองค์มีพระนามลำลองว่าท่านชายดำ หม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ สมรสกับหม่อมฉวีทิพย์ ดิศกุล มีบุตรธิดาทั้งสิ้นสามคนคือ หม่อมราชวงศ์ฉัตรแก้ว หม่อมราชวงศ์ชื่นกมล และหม่อมราชวงศ์ดำรงดิศ ดิศกุล พลเรือเอกหม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ ดิศกุล สิ้นชีพิตักษัย ด้วยพระโรคพระหทัยวาย ณ โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริชันษาได้ เจ็ดสิบสอง ปี สิบ เดือน ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปวางพวงมาลา และพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ และในการนี้ยังได้โปรดเกล้าพระราชทานโกศมณฑป ฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวด เป็นเครื่องประดับพระเกียรติยศ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และนาวาอากาศเอกวีรยุทธ ดิษยศริน ไปยังเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหาร ในการพระราชทานเพลิงศพ พลเรือเอกหม่อมเจ้ากาฬวรรณดิศ ดิศกุล